เนี่ย จะให้พวกเราที่เป็น คนดีนิ่งเฉยได้ยังไงเห็นกับตัวไหมหลวงปู่จะถามพวกเรา ถ้าพวกเรานิ่งเฉยก็แสดงว่าพวกเราเห็นแก่ตัวอยู่ดีสบายแล้ว ไม่ปกป้องพ่อ คือธรรมคือวินัย นี่มันไม่ถูกนะลูกนะ ใครจะว่าใครจะด่าเรานี่เรายอมทั้งนั้นแหละ นั่นนะ หลวงปู่พิจารณาแต่ตองดูตลอดพจนานิกรมของหลวงปู่น้อยญาณวโรคือจะทำดีจนถึงวาระสุดท้าย นั่น นี่พจนานุกรมของหลวงปู่น้อยญาณวโรเป็นอย่างนั้น <laughs> พจนานุกรมของประเทศไทยก็เป็นอีกอย่างนะแต่นี่พจนานุกรมของหลวงปู่เป็นอย่างนั้น หลวงปู่จักไม่ทำชั่วอีกตลอดอนันตกาล ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ทำอะไรขึ้นเราจักไม่ใช้ความคิดของเรา เจ้าทำเอาวินัยเป็นตัวบ่งบอกแห่งความชัดเจน เราจะตายกับพ่อเราก็คือพระวินัยคือศีลนี่แหละ ใครจะว่าก็จะได้เราไม่เข้าไปเข้าไก่ของพวกนั้น เห็นไหมล่ะ อย่างที่เราได้พูดเรื่อยๆถึงการทำสังคายนานั่น พระเรวัตเถระ กับพระยศเถระนั่น รวมพระอรหันต์ ได้8 รูปแล้วก็ไปรวมพระอรหันต์พระกิณณโสอีกได้700 รูป เห็นไหมล่ะ ทำสังคายนาอยู่ตั้ง8 เดือน ก็พวกเดียวนี้แหละนี่ก็พวกที่ วัตถุ ไอ้10 ประการที่บัญญัติขึ้นมาใหม่นี่แหละ ใช้เงินใช้ทองได้ จะจ่ายใช้เงินใช้ทองได้รับเงินรับทองได้ เห็นไหมล่ะ มันน่าเกลียดไหมล่ะ กินข้าวได้ช่วงเวลาค่อยบ่ายแล้วเห็นไหมล่ะ ศึกษาดูทีก็ศึกษา ทุกคนนี่นะ นั่นแหละแต่ความแต่ก่อนจริงมีไหมล่ะ ศึกษาเฉยๆแต่ศึกษาแล้วไม่ปฏิบัติตามมันก็เท่ากับมันนี่ประโยชน์ แต่หลวงปู่นี่ไม่อย่างนั้นนะ หลวงปู่เลยพร้อมเสมอ ใครจะว่ายังไงก็ตาม ก็จะว่า น่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะเป็นอย่างนี้น่าจะอนุโลมด้วยเหตุด้วยผล แต่พจนานุกรมของหลวงปู่น้อยญาณวโรก็คือเราจะทำดี จนถึงวันเราสิ้นลม เราจะไม่ทำชั่วอีกตลอดอนันตกาลเห็นไหมล่ะ เราจะไม่ทำชั่วอีก ตลอดอนันตกาล นี่พจนานุกรมของหลวงปู่น้อยญาณวโร <laughs> เข้าใจยัง นี่เราไม่เข้าไปยุ่งกับใครหรอก เราอยากเห็นความพร้อมพระด้วยความสามัคคีที่ทำที่วินัย เอาเราพูดขึ้นนี่ เราพูดขึ้นเพื่อความสามัคคีเราไม่ได้พูดเพื่อดุด่าว่ากล่าวหมู่คณะครูบาอาจารย์นี่ เราผิดอะไรอ่ะ นั่นเรื่องของเรื่องมัน แล้วก็จะนี่เราก็แสดงว่าผีบ้าที พระพุทธเจ้าบัญญัติหลักธรรมหลักวินัยขึ้นก็เพื่อ ความสามัคคี ปรองดองเป็นหนึ่งเดียวกันด้วยเคารพผู้เป็นพ่อนั่น ทะเลาะกันทำไมทะเลาะกันแล้วไม่อายเหรอไม่อายสัตว์เดรัจฉานมันเหรอ นั่นไม่ต้องไปพูดถึงอายโลกอายสงสารหรอก ความสามัคคีมีที่ไหนก็มีที่ธรรมที่วินัยนั่นเอาพระวินัยเป็นเครื่องวัดนั่น ต่างไปก็ต่างรวมที่พระวินัยมันก็จบตรงนั้นไม่ต้องมาทะเลาะกัน นี่ใครจะบอกว่า น่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะเป็นอย่างนี้น่าจะอนุโลมอย่างนี้อย่างนี้ก็แล้วแต่หมู่นะ แต่พจนานุกรมของหลวงปู่น้อยญาณวโรจะไม่เป็นเหมือนหมู่ละ โน่นตลอดอนันตกาลโน่นเราจะไม่ทำชั่วอีกตลอดอนันตกาล นั่นพิจารณาแต่ตองให้มันดีดูนั่นแหละหรือว่าไปฟังอะไร เอาหูไปนาตาไปไล่มันก็ไม่ถูก เราสอนนี่เราสอนเพื่อความสามัคคีนั่น เราทำอะไรขึ้นเราก็เพื่อความสามัคคี เราไม่อยากเห็นลูกอาปีที่เต็ม กันอยู่ในวัดป่าหัวเหรียญนี่เกิดขึ้นนะ ส่วนมากจะเป็นลูกอาปีที่นะ สอนไปเถอะนั่นนะ แต่ก็จำเป็นต้องสอน ไม่สอนไม่ได้เพราะเป็นหน้าที่ นั่นจะบอกว่าเอาก็สอนตัวเองนะโอ้ยก็สอนตัวเองดีแล้ว จริงไม่ใช้ความคิดของตัวเองไง ไม่ใช้อากัปกิริยาของตัวเอง อาศัยกับกิริยาตามธรรมตามวินัยเท่านั้นเสมอต้นเสมอปลายนั่น ใครจะว่าดี ใครจะว่าพระนั้นเลิศพระลูกนั้นประเสริฐ เราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายก็สาธุ แต่จะดีตามไหนถ้าไม่ดีตามธรรมตามวินัยนะ จะบอกว่าหลวงปู่อยากเด่นอยากดังอีก ถ้าหลวงปู่อยากเด่นอยากดังหลวงปู่ก็ออกเหรียญแล้วที่ รุ่นนั้นรุ่นนี้ค้าขายแล้วที่ นั่นหรือไปเทศอะไรเทศเสียงหาเงินหาทองแล้วที่ หรือไปหาสิ่งต่างๆที่บอกว่าให้โลกให้สงสารเป็นประเด็นที่เขาจ้อง เพื่อจะได้เด่นได้ดังไปอย่างนั้นเลย นี่เราไม่ได้ไปเอาเป็นพระแบบนั้น ใช่ไหมล่ะนี่พ่อเราว่ายังไงเราก็อย่างนั้น ก็พูดให้ฟังแล้วว่าเราจะเป็นพระโง่ๆตามธรรมตามวินัยนี่แหละ ใครจะฉลาดก็ฉลาดไปเราไม่เข้าไปก้าวก่ายตรงนั้น นั่นแหละวันพรุ่งนี้ เราจึงของโง่โง่ตามหลักคำสอน ที่พระเจ้าทรงบัญญัติถึง ไม่มีใครเลยที่ไม่เคยเป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อเป็นแม่กัน เราเป็นญาติกันทั้งหมดในสามแดนโลกธาตุนั้น พระเจ้าบัญญัติยังไงเราเชื่ออย่างนั้นเพราะนี่คือพจนานุกรมของหลวงปู่น้อยญาณวโร ใครจะค้านก็ค้านนะเราไม่เข้าไปก้าวก่ายนะ มันต้องเที่ยงอยู่งี้มันต้องเป็นของมันอยู่งี้ เดี๋ยวให้เราไปตามชั่วมันหมดนี่โอ้ยเราไม่ทำ เพราะเป็นญาติกันนี่ แม่แยงก็แก่ชราภาพแล้วนั่น ก็ธรรมดาก็อยู่ด้วยกันมันมีคนส่วนเยอะนี่ มันก็ทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นของธรรมดานั่นแหละ แต่ก็รวมตัวกันได้ ด้วยใจที่มีความสามัคคีที่ระเบียบแบบแผนในวัดวาอารามนั้นๆมันก็ได้ อันนี้พระเจ้าวางไว้แล้วนี่ ความสามัคคีต้องเกิดขึ้นที่พระวินัย พระต้องมีพระวินัยคือศีลเสมอกัน พระเจ้าบัญญัติขึ้นเรื่องพระวินัยเรื่องศีลนี่ก็เพราะว่าความสามัคคีนะ ถ้าพระไม่มีพระวินัยไม่มีศีล ก็แสดงว่าไม่ใช่พระไม่ใช่สมณะ ถ้าศีลไม่สมบูรณ์ก็พระไม่เต็มบาตร ที่ใครจะค้านอีกมันก็เป็นความจริงนั่น เราต้องทำดีตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าที่ อยากจะเห็นพวกเรารวมตัวกันที่พระวินัยที่ศีลของพระนี่นะ เพื่อทำให้ศาสนาโดดเด่น ให้โลกเขาได้รู้เขาได้เห็นว่านี่คือศาสนาพุทธที่แท้ ก็แค่นั้นเอง ไม่ใช่ว่าความคิดที่ประมาทจากจ้วงหมู่คณะครูบาอาจารย์ มีข้อไหนนะ ที่หลวงปู่น้อยยานวโรนี่พูดผิดเพี้ยนจากหลักพระวินัย ก็ถามว่าเป็นครูอาจารย์อยู่นี่ก็ถามบุคคลอยู่นี่จะว่าไง เราจะไม่รวมตัวกันเหรอ ผมไม่มีอะไรนะที่จะบอกว่าไปประมาทจากจ้วงหมู่คณะ ผมมีแต่ความเคารพเทิดทูนในศาสดา ในพ่อแม่ครูอาจารย์ ยิ่งพระองค์จักรราชดูที่ ท่านออกมาปกป้องพระพุทธศาสนาเราจะไม่สานต่อเลย หรือว่าพวกเราอยู่ดีกินดีแล้วเพิกเฉยลืมศาสดาตัวเองคือลืมหลักธรรมหลักวินัย นั่นน่ะ นี่ท่านธรรมปาลานี่โอ้ยท่านสู้ ฉันบอกว่าสละเป็นสละตายนี่พวกเรานี่ ไม่ได้สู้อะไร อยู่สบาย นั่นท่านธรรมปาละสละเป็นสละตาย เราอยู่แบบสบาย